สิ้นสุดแล้วครับผมสำหรับการทำงานของ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับผมพี่น้องป๊าสิบสองเดือนเฮ็ดงานมา ปีนี้ก็ถือว่าหนักเติบอยู่นะครับผม ฮ่าย สิ้นสุดแล้วครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เนาะพี่น้อง สิ้นสุดการทำงานปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับผม บัดนี้ก็หยุดยาวเป็นเก้ามื้อสิบมื้อเลยบัดนี้นะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องบรรยากาศก็สิมืดๆค่ำๆแน่ครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะตอนนี้ห้าโมงแลงครับผมเขาออกโออีกแล้วนะครับผมพี่น้องปิดจ็อบแล้วเนาะสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมมื้อสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันไหมนะครับผมสิออกทรงใดสิออกหัวออกก้อย สิหมานบ่เลทเงินสิเป็นจังใดเดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันเบื้องปีหน้านะครับผมสำหรับปีนี้ก็ ก็ถือว่าใครแน่อยู่นะครับผมหลังจากที่โควิดเซามาได้หลายปีแล้วหละมั้งนะครับผมพี่น้องปีสองปีมานี่นะครับผมก็ รู้สึกใครแน่ก็ช่วงช่วงว่างหันอยู่นะครับผมช่วงตะกี้ก็โอ้ย หนึกหนาเอาการอยู่นะครับผมพี่น้อง ตกมาปีนี้ก็ถือว่าเออก็พอพอได้จับได้บายอยู่นะครับผมกับเงินดงเงินเดือนก็ได้เนาะ กับบอขี้ไล่คือจังไอ้ช่วงโควิดหลายๆปันใดนะครับผมช่วงนั้นนี่อู้หนักโพดครับผมพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับผมมืดแล้วดินะห้าโมงครับผมนี่ มืดอื้อคือเลยครับผมนี่ ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเจอกันอยู่บ้านนะครับผมมันมืดแล้วไม่ได้เอาแฟลชมานำนะครับผมพี่น้องบรรยากาศหนาวๆสิแล้วครับผมหลังเลิกงานเนาะการเฮ็ดงานมื้อสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ก็ถือว่าเดือนนี้ก็ได้โอแค่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผมพี่น้องเพราะว่าโอผมเต็มโควต้าแล้วนะครับผมพี่น้อง ที่แรกเขาว่าสิให้โอหลายแล้วเขาไปไล่เบิ้งแล้ววันนี้ผมได้โอที่โอน้อยนะครับผมได้โอหลายขั้นได้ได้ครบหกเดือนละนะครับผมพี่น้องไปไปเจอกันที่บ้านครับหนาวมืดแล้วนะครับผมพี่น้องว่าเห็นหุ่งเห็นงีแล้วนะครับผม โอ้ย สิได้เมนูอย่างจังใดกะค่อยว่านำกันนะครับผม พาดมืดไว้นะครับผมฮอดบ้านเลยนะครับผมพี่น้อง มืดตึ๊บเลยไม่ได้เปิดเปิดเปิดไฟไว้เลย นะครับผมนี่ เฮ้ยว่ะ ไม่ สิ้นสุดแล้วครับผมโอ้ย ผ่านอุปสรรคอีกอย่างมาหลายเสียเหลือเกินปีนี้เนาะว่าจะเป็นเรื่องงานอย่างต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งกันว่าผมหยุดจากมือเนาะ เนี่ยครับผมพี่น้องมือนี่กับผมเนาะหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดสิบมือครับผมพี่น้อง ป๊าดเช็ดอย่างสองอาทิตย์เต็มๆเลยดินะครับผม เฮ้ยเฮ็ดอย่างกินเนาะมื้อนี้เนาะ แก้เมื่อยสลอง เฮ็ดงานแล้วกันนะนี่ครับผมนี่ มื้อก็สิไปจับสลากนำซูมฟิลิปปินส์อยู่นะครับผมพี่น้อง ซุมอ่าเขาเจ้าฟิคนฟิลิปปินส์ส่วนไปจับสลากของขวัญอยู่หนักอยู่ไอโตโยต้านะครับผมพี่น้องเขาเปิดห้องไว้ว่าซั่น เป็นร้านคาราโอเกะว่าซั่นครับผม เดี๋ยวจังไดมื้ออื่นโหสิไปเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้องเบื้องหลังเนาะมิตรภาพต่างแดนสิเป็นจังไดนะครับผม เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ผมสิหาแนวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องกินแซ่บๆก่อนนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวค่อยทำมาเบิ่งนำกันนะครับผมสิได้เป็นเมนูอีหยังนะครับผมแซ่บแน่นอน จวดจ้าดจากหน่อยมื้อนี้นะครับผมไปตามเบิ่งนำกันครับ อ้าย พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับผม เมื่อยอยากแก้เมื่อยครับผมพี่น้องนี่ น้ำมนต์พระราชาครับ แล้วก็มื้อนี้สิเมนูนี่ หมูกระทะครับผมให้หมูกระทะกินนำกันมื้อนะครับพี่น้อง แก้น้ำมนต์พระราชาแซ่บๆเนาะครับผมเนี่ย แก้วยังไม่ได้แก้วยังไปซื้อแก้วมาไหม <laughs> แก้เมื่อยอย่างน้อยครับผมโอ้ยสลองตัวหยุดยาวแล้วเนาะพี่น้อง แหม พวกนะครับผม แซ่บๆเบิ่งดูเนี่ย <laughs> ก่อนสิไปหลังมาหน้าก่อนสิไปหน้ามาหลังละแก้ขาวซะก่อนครับผม แก้ขาวแก้เมื่อยซะก่อนตัวเนาะพี่น้อง สลองตัวปีใหม่แล้วเด้นะครับผม มนต์น้ำมนต์พระราชาครับอันนี้เซ็นจากรถไถด้วยครับผม เออ อืมไป เบิ่งสีเบิ่งสีเบิ่งสี เอ้ย ให้พี่น้องใกล้ๆ ผสมโซดาอย่างน้อยครับผมกินแบบชิวๆเนาะเดียวก็กินได้พี่น้องว่าได้เป็นบ้าเด้อผมของมักเนาะ อืมเบิ่งกันนะครับผม อืมไป โอ้ยมีแหงยาวๆครับผม ไปไปนะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มซะก่อนนะครับผมว่าหมูก็บ่ได้ซอยหรอก หมูเขาซอยมาให้แล้วนะครับผมพี่น้องในแพ็คนี้ซื้ออยู่หกร้อยแปดสิบเยนนะครับผมนี่ หมูซอยหมูสไลด์เขานะครับผมไปนี่กะสิซอยผักแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มพร้อมพี่น้องเฮ็ดแจ่วขมแล้วก็แจ่วสุกี้แซ่บๆเลยนะครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับผม บัดนี้ก็ซอยผักเรียบร้อยแล้วครับผมบัดนี้ก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะเราเฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้ก่อนนะครับผมพี่น้องแต่ว่าน้ำจิ้มพันท้ายผมก็มีแต่ว่ามันมันบ่แซ่บเราต้องเฮ็ดกินเอาเกี่ยวเคียงใส่กับน้ำตาลแล้วก็ ปรุงเอาตามใจเจ้าของมันค่อยแซ่บนะครับผมลิ้นเริ่มพันแล้วครับผม พริกกระเทียม น้ำตาลครับผม พริกกระเทียมครับ แล้วก็ครับผม ไฟร้อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับผม เกลือครับ รสดีครับ ผงนัวครับผม สุดท้ายตามด้วยแป้งครับน้องแป้งข้าวเหนียวก็ได้ อันนี้ผมใช้แป้งแป้งข้าวโพดนะ ให้มันแข็งๆครับผม ข้นสักก้อนนะครับ นี่ เคี่ยวครับผมมัน นี่ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ไอ้ซิมซะเบิ่งแซ่บป่ะนัวไป ขอซิมก่อนเด้อบ่ อืม โอเคแล้วครับผม หอมโหยลงไป นี่ครับผมเสร็จสรรพเรียบร้อยพี่น้อง น้ำจิ้มหมูกระทะ มาครับผมพี่น้อง กินข้าวเลยนำกันนะผมวันนี้กินหมูกระทะมากระทุหมูกระทะครับผม <laughs> ฉลองพี่น้องหยุดยาวแล้วนะครับผมเฮ็ดงานมาเมื่อยทั้งปีแล้วพี่น้องสิบสองเดือนครับผมปื๊ดว่ะ ย่างจังแล้วผมมาโซนครับผมบรรยากาศวันหยุดเนาะอยู่คนเดียวกับซิประมาณนี้แหละนะครับผม บรรยากาศบ้านๆง่ายๆเลยนะครับผม นี่สิเป็นมันมันนะครับผม มันหมูหรือมันงวาบุ่น ไปซื้อแล้วกับผมที่มาหยิบมาตลอดเลยเด้อันสุมันเป็นก้อนนะครับ เอามาไว้ถ้าเวลาเฮ็ดนาอยู่นากินมันสิง่ายดี นะครับผมว่าผมจะบ่ค่อยกินของทอดปานใด นี่ครับผม อืมล่ะ แซ่บๆนำกันนะครับผมพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ <laughs> โอ้แก้ข่าวสักก่อนครับมาพี่น้องโอ้จนใสเนาะ <laughs> โอ้โห นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นหมู แพ็คนี่หกร้อยหกร้อยก็เยนพี่น้องเนี่ย ประมาณ ร้อยสองร้อยกว่าบาทนะครับผมสองร้อยบาทนี่แหละไป ประมาณสองร้อยร้อยปลายๆสองร้อยนะครับผมพี่น้อง ง่ายๆเลยนะครับผมไม่มีม่องวางครับผมเดี๋ยวที่วางใส่ใส่ผมก็ได้ เอานี่แหละครับผมลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะบ้านๆเฮาครับผมพี่น้อง กะหมักกับบ่หมักใส่อย่างไรพี่น้องใส่น้ำปลากับพอแล้วนะครับผมซีน้ำปลาใส่ <laughs> ง่ายๆเลยนะครับผมนี่น้ำจิ้มมันไวแล้วล่ะนะครับเอาขออนุญาตใส่มือด้วยครับผมพี่น้องกินผู้เดียวเนาะ ไปสนใจนะครับผมนี่ โอ้ยว่ะ นี่ครับผม แซ่บๆนำกัน เฮ็ดงานมากับเมื่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ขอจัดในอย่างน้อยครับผมมื้ออื่นก็มีงานไปต่ออยู่พี่น้องมื้ออื่นก็สิไปจับสลากของขวัญกับสาวฟิลิปปินส์ คือครับผมคนฟิลิปปินส์ก็ชวนไป จับของขวัญปีใหม่ว่าซั่น นะครับผม นี่น้ำซุปเฮาครับพี่น้องใส่รสดีเลยครับ ง่ายๆเฮาอย่าไปเฮ็ดหยังให้มันยากครับผม นี่ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดแจ่วขมพร้อมอยู่นะครับผม เฮ็ดแจ่วขมนำอันนี้ผมพริกครับผม อันนี้พริกหยวกเด้ครับผมพี่น้องโอ้เอาไปไก่พูดเนาะอันนี้ก็ได้ ใส่ผักสะก้อนครับบัดนี้นะ พี่น้องได้อย่างกินเนาะผมฮอดบ้านไปเนาะ โอ้ย โอ้ลืมข่าวสวัสดีปีใหม่เด้อครับผม <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนนะครับพี่น้อง ฮอดบ้านกันไปเนาะครับผมนะ คลิปนี้ได้ลงปีใหม่บ่วู้เนี่ย นะครับผม ถ้าปีใหม่ถ้าเมาเนาะเออถ้าหนักน้ำมนต์พระราชานะครับผมพี่น้องแต่สิ ไม่ได้ลงคลิปบันไดได้นะครับผม <laughs> เบิ้งเบิ้งพี่น้องอยากเป็นตาเสียบครับผมบัดนี้นะมากินข้าวนำกันครับผมไม่ได้กินข้าวแต่กินหมูกระทะนะครับผม มาครับผมตำจอกแน่ อ้อย ที่มันแซ่บที่มันนัวเนาะกินน้ำใดรสชาติก็ไม่เคยเปลี่ยนจากเที่ยวเว้ยน้ำมนต์วราซาผมนี่ก็เลย นี่ครับผม จะเร่งไฟขึ้นจากน้อยแบบนี้นะพี่น้อง อืมว่ะ จะเป็นคักแม่นแน่อะไรอยู่คนเดียวไปพี่เลยพี่น้องมีความสุขดีนะผมแต่ก็เหงาอยู่นะครับคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกคิดฮอดน้องคิดฮอดนุ่งอยู่คิดฮอดทีมงานอยู่นะครับผมบ่ได้บ่ได้โทรเอิ้นทีมงานตลอดวะแต่ที่ทักหาทีมงานอยู่ มีผู้ใดขึ้นมาหาว่ามันไกลหมู่แล้วมันหนาวนะพี่น้องผู้ใดก็ขี้งอขึ้นมาสิเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ยว่ะ พี่น้องอู้ก็สิเมาเนี่ยเด้อครับผม ธรรมดาละเนาะคนเฮ็ดงานพี่น้องชวดแน่กินแน่เฮ็ดงานแน่ธรรมดาละ ก็ยังเพิ่นว่าแหละพี่น้องบ่กินมื้อหน้ามื้อนี้ก็กินคือเก่าหั่นล่ะนะครับผม <laughs> เฮ้ยว่ะ สิเบิ่งน้ำซุปซะก่อนครับผม อืมโอ้ลืมเฮ็ดแจ่วขม ผมเซ็ตแจ่วขมพร้อมเด้ของผมนะ ผมบ่รู้เป็นอิหยังบุกับแจ่วขมผมผมต้องมีแจ่วขมกินเด้พี่น้องเวลากินหมูกระทะอังซีก็เลยนะครับผม ที่เป็นหมูกระทะก็สร้างที่เป็นเกี๊ยวฮ้อนก็สร้างเด้เดี๋ยวน้ำซุปใส่นะครับผมนะ นี่ครับผมน้ำซุป แล้วก็ใส่ดีลงไปอันนี้ดีก็ต้มเอาเองนะครับผมพี่น้องเฮ็ดเอาเองเบิดเด้นะครับผม ทำเองกินเองนักเลงพอเว้นแล้ว <laughs> เราเข้าปากความยากบ่มีครับผมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำดีครับผมพี่น้องดีงวาเด้ซื้อมาต้มเอานะครับผม แหม ใส่อย่างแน่ละบัดนะ <laughs> เดี๋ยวหาม่องวางก่อนครับผม ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ชูรสครับพริกผงครับผมนี่ข้าวคั่วครับให้พี่น้องเบิ่ง อือหือแซ่บกว่านี้นะครับผมไม่ต้องใส่น้ำปลายากแต่ว่าผมปรุงพอดีละแจ่วขมผมน้ำดีผมนี่ครับผม อืม ปื๊ด ขมจนย่างเด้าครับ <laughs> อุ้ยคักหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวชิมเบิ้งหมูตอนกันพี่น้องชิมน้ำจิ้มก่อนนะครับผมวันนี้น้ำจิ้มกับเฮ็ดเราเองเด้ นะครับ ชิมน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ้งก่อนครับพี่น้องเยอะๆเลยครับผม บืดวะเยิ้มๆครับพี่น้องเบิ้ง อืม อือหือ อืม สุดยอด วันนี้เจียวขมครับมาเท่ อ๋อต่อ อันนี้เจียวขมได้พี่น้องได้ อืม อือหือ อืม โอ้ว่ะขมจนย่างเด้าครับ โอ้กินไม่ทันแล้วป่ะ พอนไฟกัน ปาดป่ะพี่น้อง มาครับผม โดนๆกินเทียแซ่บอยู่กินดูกับว่าแซ่บเด้อันท่านี่กระเด็นนะครับผม อันนี้จะเป็นมันนะครับผม ทั้งที่เราพี่น้องบรรยากาศนะครับผม ปีนี้ก็โอ้ สาหัสด้วยกันแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากับใครเนี่ยอยู่ อ่าหัวก็สิมาใครปีนี้แหละนะครับผม เมื่อหันกับคาโควิดเนาะโอ้ย ไม่อยากพากครับ อืม ครับผมโอ้ เจียวเห็ดเองนี่กับเข้าท่าเด้อครับผม เหนียวเหนียวตุ้ยๆเลยครับผมพี่น้องอืมอ่ะ อือหือ โอ้ผมเมาแล้วเหรอผมก็เลย อือหือ อืมย่างเนี่ยตืมครับผม เพราะอย่างนี้ก็จะไปย่างให้เดียวเบิดนะพี่น้องย่างในของกินบ่เบิดนะครับผม มันกินไม่ได้หลายหรอกกินอันนี้นะ กินเนื้อกินคาเดียวมันก็แน่นนะครับผม ค่อยๆย่างเพลละตอนสองตอนสามตอนนะครับพอได้บอกกันไปท้ายคลิปไปนำนะครับผม โอ้คอมเมนต์ไล่สดคือสิเว้ากันม่วนนะพี่น้องเนาะมือจังซี่เนาะ แต่มืออื่นเจ้าของมีทางไปอยู่นะครับผมมืออื่นก็สิไปจับสลากของขวัญนำไปคนฟิลิปปินส์ เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปนำอยู่เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก็ต้องจะถ่ายผมสิโอเคบ่นะครับผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผมป๊าดโบกนี่แม่งก็มาเข้มคักเข้มแม่ให้พี่น้อง น้ำมนต์พระราชาผมอันนี้ขันขันน้ำมนต์ไหมนะพี่น้องซื้อขันไหมนะครับผม <laughs> อืด อืดจนขมคอ ต้องจะขอกินเนิบๆไปเรื่อยๆกินแล้วก็เว้ากันไป โอ้คันมีหมู่เว้าเรื่องงานเรื่องการก็สิคักอยู่นะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เด้ เราที่ตอดหาทีมงานอยู่นะครับผมอยู่คนเดียวมันก็เหงาเนาะก็จังว่านะครับผมเนี่ย อืมเนาะ พาขมครับขมนะ อืม คักเลย ก็ผมเมาเมาน้ำมนต์พระราชาแล้วครับผม อืม พี่เหรอครับ ขอเป็นบรรยากาศเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งมั่งอยู่มั่งเสา แนวอยู่แนวกินนะครับผมพี่น้องเนี่ย <laughs> เสียบๆกันเลยนะ อืมว่ะ คิดฮอดบ้านครับเนาะพี่น้อง เห็นหลายๆคนโพสต์รูป ครอบครัวเนาะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะโอ้น้ำตาซึมหมดแล้วครับผม ถึงแม้เจ้าของจะได้กลับไปบางปีใหม่บางหันกะ โอ้คือจังว่าแหละพี่น้องจากบ้านมาโดนละห้าปีหกปีแล้วเนาะ นี่แหละครับผม มันสิตายก็แม่นย้อนไอ้ช่วงไอ้ช่วงเทศกาลนี่แหละพี่น้องเห็นหมู่เห็นพวกเมียบ้าน นะครับผมเห็นอ้ายเห็นนุ่งกับเจ้าเมียบ้านโพสต์รูปลง กินข้าวกินนั่นกับครอบครัวนี่เนาะ น้ำตาคออยากไหลกว่าไหนอีหลีเด้อันนี้บอกตรงเลยเด้ครับผม ว่ามาแล้วมันเศร้า <laughs> เอาสำหรับครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก็ถือว่าสิ้นสุดการทำงานของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับผมพี่น้อง ปีหน้าค่อยว่ากันไหมว่า สิหมานบ่สิมี โอ ที บ่สิเป็นจังใดเราค่อยติดตามชีวิตผมไปเรื่อยๆผมจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมจังใดเล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับผมสวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนนะครับผมพี่น้องสำหรับที่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปผมแล้วนะครับผมพี่น้องขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเฮ็ดงานเฮ็ดการกะ ผู้ใดเฮ็ดงานมาก็ให้มี โอ ที หลายโบนัสหลายนะครับผมเงินเดือนเพิ่มขึ้นเปิดปีใหม่ไปเฮ็ดงานให้เขาเพิ่มค่าแรงให้นะครับผมแล้วก็ผู้ใดค้าขายอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนนั่นแหละนะครับผมพี่น้องที่สำคัญคือว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสักก่อนนะครับผม คันถ้าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงเราสามารถเฮ็ดหยังได้เบิดซุอย่างนะครับผม นั่นแหละเนาะครับผมเป็นจังว่าล่ะให้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเนาะก็ไปคิดสั้นๆเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ดีนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นผมก็มีงานต่อครับผมตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วผมที่นอนตะเวนมื้ออื่นก็จะได้ไปจับสลากของขวัญกับ ผู้สาวฟิลิปปินส์อยู่นะครับผมเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกันว่าบรรยากาศมันสิเป็นจังไดนะครับผมผมที่เก็บภาพบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมยังไงเล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากนะเด้อน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมผู้ใดอยากอุดหนุนกันผู้ใดอยากเอาไปซิมนะครับผมผู้ใดอยากเอาเป็นของฝากจากบ้านสร้างผมได้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมที่ส่งไปให้นะครับผมราคาเป็นยังไงก็ทักเข้าไปตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมพี่น้องรับรองว่าแซ่บแท้อร่อยแน่นอนแซ่บกว่ากระทะ แซ่บกว่าหมูกระทะหม้อนี่อีกนะครับผม <laughs> สละนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผู้ใดสงสัยอหย่างอยากถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปบรรยากาศ หลังเลิกงานสิ้นสุดการทำงานปี สองพันยี่สิบสาม เจอกันปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับนอนหลับฝันดีทุกคนครับผม แซ่บๆเลยครับผมพี่น้องจวดครับผมฉลองเฮ็ดงานเมื่อยทั้งปีแล้วครับผมพี่น้อง พอสิ้นปีมาเฮากะ ให้ความสุขกับเจ้าของรีแลกซ์กับเจ้าของให้จักหน่อยครับผมนอนหลับฝันดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ